มุมกล้องอาจจะเปลี่ยนไปนะว่าผมลองปรับมุมกล้องใหม่นะครับผมวันนี้น้ำยาที่จะมารีวิวครับเป็นน้ำยา Marbo นะครับผม Marbo ม่วงนั่นเองนะครับผม นี่ ผมไม่เคยลองตัวนี้มาก่อนนะผมบอกจากใจเลยเมื่อกี้ผมได้แอบชิมไปแล้วสำหรับผมมันเย็นนะเย็นเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจขวดกันดีกว่านะครับผมนี่แพ็กเกจขวดจะเป็นขวดฝาสีม่วงนะครับผมออกขวดดำๆหน่อยนะ นี่ ประมาณนี้เลย มาดูฟอนต์กันดีกว่า ฟอนต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้ โฟกัสหน่อยกล้องแล้วนี่ฟอนต์เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไอเกรฟนะ แล้ว Marbo นะครับตัวนี้เป็นของ Salt Hub นะครับผม มีเช็คของแท้ของปลอมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมีบอกต่างๆแล้วก็มาดูส่วนผสมกันส่วนผสมนะครับผม PG 50 BG 50 นิก 6นะครับผมอายุ18คนท้องห้ามนะครับผมนี่เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันดีกว่า กลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นองุ่นอะแต่ ผมรู้สึกว่ากลิ่น มันไม่ได้เข้มไปเหมือนทางองุ่นยาวสักเท่าไหร่นะ ผมขอพูดก่อนนะว่าผมเป็นคนที่ชอบ องุ่นนะเพราะเมื่อก่อนตอนที่ผมดูดบุหรี่ไฟฟ้าแรกๆผมก็ดูดกลิ่นองุ่นเลยผมมาเจอองุ่นยาวแล้วก็มาเป็นบินใจนะผมแต่ตัวนี้ไม่เคยลองมากันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองดูความหนืดนะครับผม ความหนืดนะครับ หนืดไหม ไม่ได้ถือว่าหนืดนะ ใช่ไม่หนืดเลยแหละนะเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า ตอนผมชิมอ่ะ มันเป็นแบบว่า กลิ่นแบบ มันเป็นรสชาติที่องุ่นอะหวานอะแต่ไม่ได้หวานมากนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนการพูดใหม่แล้วกันนะครับผมแค่ความคะแนนอย่างละ5นะครับผมความหวาน5ความเย็น5แล้วก็นิโคติน5นะครับผมแล้วก็กลิ่นอีก5นะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง กินกันดีกว่าลองชิมกันดีกว่าว่ากลิ่นรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผมหยอดน้ำยานะครับผมลวดผมใช้ลวด 0.5 นะครับผม ลวดที่เพื่อนๆใช้กันเลยนะผมจะได้รู้รสชาติพร้อมกับเพื่อนๆเลยโอเคนะมาดูกัน กลิ่น ผมถ้าคะแนนเป็นกลิ่นนะผมให้กลิ่นตัวนี้อยู่ที่ 3.5 แล้วกันผมคิดว่ากลิ่น มันยังไม่ได้จ๋ากันไปนะครับผมแต่เราผมชอบนะตัวนี้ มันไม่ได้ออกไปทางองุ่นยาว หรือบินใจสักเท่าไหร่นะครับผม มันเป็นกลิ่นที่ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะมันจะเป็นลูกอมก็ไม่ใช่ เยลลี่ก็ไม่ใช่นะครับผมแต่มันเป็นกลิ่นของเอกลักษณ์เขานะ แต่ผมชอบนะแต่ความเย็นนะครับผมสำหรับผมให้ที่ 4.5 นะผมไม่ค่อยดูดเย็นสักเท่าไหร่นะถ้าให้ไปดูดพวก ไออะไรนะ ซุปเปอร์คูลเนี่ยผมก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันเพราะผมคอไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเป็นคนดูดสายขนมนะครับผมหลังๆผมเริ่มเอา <laughs> สายผลไม้มารีวิวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาสายขนมกันละกันนะครับผมก็ อร่อยนะส่วนนี้ที่ให้มานะครับผม ให้เป็นนิโคกถือว่าให้มาแน่นๆเลยแหละนะครับผมนิโคก ผมรู้สึกว่า2คำผมก็อิ่มแล้วจริงๆอ่ะ ตัวนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ดูดเรื่อยๆนะผมเป็นคนที่ชอบดูดเรื่อยๆนะแต่ตัวนี้ผมน่าจะดูด2คำพักนะครับผมเพราะมันมึนมากๆนะครับสำหรับผมนะผมเป็นคนที่คอไม่ถึงนิโคกนะผมนิก3ได้อยู่นะครับผมก็ อร่อยนะตัวนี้ส่วนเรื่องความหวานผมให้อยู่ที่3แล้วกันไม่ได้ถือว่าหวานมากนะครับถือว่าอร่อยหรือกำลังดีนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับผมมีเพียงแค่นี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดก็อย่าลืมป้องกันกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม